นะครับ ในข้อ 17 นะครับ เป็นโจทย์แบบลูกศรนะครับ เราตั้งชื่อเล่นให้มันว่าโจทย์ลูกศรนะครับ เวลาทำนะครับ ให้ลากเส้นผ่านจุดยอด มุมตรงนี้ครับ ให้ลากเส้นขนานให้ผ่านจุดยอดมุม เนี่ยเส้นที่ขนานกับ2เส้นนี้ นะให้ผ่านจุดยอดมุมตรงนี้ โอเคนะครับเนี่ยราวๆนี้เนาะ โอเค ขนานสัญลักษณ์การขนานนะครับ มาดูข้อมูลกัน โจทย์ให้CBF เท่ากับ56 CBF มุมนี้56นะแล้วก็ให้ EDG เท่ากับ52มุมนี้52โอเค ค่อยๆมอง โจทย์อยากได้มุม CAE อยากได้มุมนี้ครับ อยากได้มุมใหญ่มุมนี้นะ อยากได้มุมใหญ่มุมนี้ เราพบว่ามุมใหญ่มุมนี้ มันแบ่งเป็นมุมย่อย2มุมนี้มารวมกันมุมที่1มุมที่2นะแบ่งเป็นมุมย่อย2มุมนี้มารวมกัน นะ พอจะจำอันนี้ได้ไหม เมื่อ2เส้นขนานกัน โดนเส้นที่3ตัดผ่าน มุมแบบที่จอดรถ มุมภายในกับมุมภายนอก นะเมื่อเส้นมันขนานกันนะ มุมภายใน กับมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันแต่ไม่ประชิดกันไม่ประชิดก็คือไม่ติดกันนะ จะโตเท่ากัน นะสองมุมนี้โตเท่ากันนะถ้าเส้นมันขนานจะโตเท่ากันครับ ดังนั้น ถ้าเด็กๆมองดีๆนะครับในมุม56เนี่ย มุม56อันเนี้ย มันจะไปโตเท่ากับตรงนี้ด้วยครับ เนี่ยครับเป็นมุมแบบมุมที่จอดรถแล้วครับ เส้นขนาน โดนเส้นที่3ตัดผ่าน นะถ้าคุณต่อเส้นให้ครบให้เห็นชัดๆว่าเหมือนกับรูปตามรูปพื้นฐานนะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นมุมภายในเนี่ยเขาอยู่ในท่อเห็นปะ อันนี้เป็นมุมภายใน และตัวนี้จะเป็นมุมภายนอก เนี่ยอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดครับ นะแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะไม่ประชิดกัน นะ ทฤษฎีบอกว่าเมื่อเส้นขนานกันมุมภายในกับมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดแต่ไม่ประชิดกันจะโตเท่ากันตัวทฤษฎีมันยาวเราถึงได้ตั้งชื่อเล่นให้มันว่ามุมแบบที่จอดรถ เนี่ยครับเป็นมุมแบบที่จอดรถแล้วครับ นะรถ เข้ามาจอดช่องนี้รถเข้ามาจอดช่องนี้เนี่ยอย่างนี้พอนึกออกไหม เส้นพวกนี้มันจะตีขนานกันหมดแหละ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้มุมนี้เป็น56องศาด้วย นะ C A เดี๋ยวเอาตรงนี้เอาชื่ออะไรดี H แล้วกันเนาะ จะได้ว่ามุม CAH จะโตเท่ากับ CBF เท่ากับ56องศา มุมที่จอดรถ มุมย่อยมุมแรก มุมย่อยมุมที่2คืออันนี้ ที่จอดรถเหมือนกัน สองเส้นนี้ขนานกัน โดนเส้นที่3นี้ตัดผ่าน ถ้าเกิดกูต่อเส้นขึ้นไป ก็จะเห็นเป็นรูปพื้นฐานแล้ว นะ เห็นนะครับ เส้นที่1กับเส้นที่2ขนานกันอยู่ โดนเส้นที่3ตัดผ่าน นี่ตัวท่อ อันนี้อยู่ภายในท่ออันนี้เป็นมุมภายใน อันนี้อยู่นอกท่ออันนี้มุมภายนอก นะ มุมที่จอดรถครับ นะตอนนี้เส้นขนานกันเพราะฉะนั้นมุมที่จอดรถก็ต้องโตเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเป็น52ไปด้วยนะครับ โอเค H A E ก็จะเท่ากันกับ EDG เท่ากับ52องศา มุมที่จอดรถ อาจจะให้ตรงนี้เป็น step 1แล้วก็ตรงนี้เป็น step 2แล้วก็ CAE ที่โจทย์ต้องการเป็น step 3 มุม CAE มุมนี้ ประกอบไปด้วยมุมย่อย 2 มุมมารวมกัน นะก็คือCAH ไปบวกกับ HAE ก็เลยได้ เท่ากับ 56 บวกกับ 52 จึงได้ 108 ตอนนี้ก็ตอบ 108 องศานะครับ นะโจทย์ลูกศรส่วนมากก็ทำลักษณะนี้ครับ นะ เพียงแต่ว่าทฤษฎีที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นมุมที่จอดรถบ้าง หรืออาจจะเป็น อย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวดูไปหลายๆข้อนะครับ